สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ NAGA Forex ของเราเขามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยครับ อาจารย์พี่หมีจะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยครับ สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เดี๋ยววันนี้รบกวนขอมุมมองทองคำทั้งข่าวสารและเทคนิคเลยนะครับ เหมือนตอนนี้จะมีการปรับตัวสูงขึ้นอีกแล้วครับ
นี้มุมมองด้านข่าวสารนะครับ ที่กระทบกับราคาทองหลักๆเลยนะครับ เมื่อคืนถ้าจะสังเกตได้เลยนะครับ ที่ราคาขึ้นมานะครับ มีการเปิดเผยในส่วนของข้อมูลตัวเลขนะครับ Empire State นะครับ ก็สำรวจภาคอุตสาหกรรมสาขานิวยอร์กนะครับ ที่ออกมาแย่ลงเป็นประวัติการเยอะนะครับ จากพลิกล็อกค่อนข้างเยอะมากเลยทำให้ในส่วนของราคาทองนั้นพุ่งทะยานขึ้นมาได้ต่อเนื่องถึงสองชั่วโมง มาอยู่ระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตรงนี้บวกลบนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหลังจากจบกระแสข่าวแล้วสังเกตได้เลยว่าราคาก็พัก consolidation นะครับ รอรอเลือกข้างอีกครั้งหนึ่งในถึงตอนนี้นะครับ ยังไม่เลือกข้างไปทางไหนนะ ประเด็นในวันนี้นะครับ หลักๆก็ตลาดก็จะเฝ้า ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ของทางสหรัฐนะครับ คือตัวเลข Retail Sale ยอดค้าปลีกนะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อาจถ้าออกมาแย่ลงจริงๆนะครับ ตลาดก็รอเก็งอยู่เหมือนกันนะอาจจะทำให้ราคาทองพุ่งทะยานขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งถ้าหากผลลัพธ์ออกมาแย่นะครับผม แต่ระหว่างวันถ้าเกิดราคาไม่เคลื่อนไหวไม่อะไรเลย ก็แสดงว่ารอตลาดรอที่จะเล่นตามผลข่าวจริง ถ้าหากออกมาแย่ราคาทองก็จะขึ้นอีกครั้ง แต่ถ้าเกิดมันออกพลิกล็อกกลายเป็นออกมาดีคล้ายๆเหมือนตัวเลข พี พี ไอ เมื่อครั้งก่อนนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวร่วงลงได้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอดูในส่วนของข่าวแล้วกันนะครับ มุมมองทางด้านทางเทคนิคนะครับ ในส่วนของราคาทองนะครับ วันนี้นะ หลังจากที่มันขึ้นมาอีกครั้งได้ทำไฮต่อเนื่องจาก ติดต่อกันระยะเวลามาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ราคาได้กลับเข้ามาใกล้โซนของราคาที่ตอนเป็นช่วงพักตัวไซด์เวย์รอเลือกข้างนะครับ คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดราคาขึ้นมาถึงโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครั้งหนึ่งก็จะเข้าไปอยู่จุดเดิมแล้ว จุดเดิมก่อนที่มีประกาศในเรื่องของตัวเลขจ้างงาน ตัวเลขของกระแสของการลด คิว อี นะครับ ครั้งนี้ ตลาดอาจจะไม่ได้ อาจจะคลายความกังวลของข่าวพวกนั้นไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ราคาทองกลับมาสู่ดุลยภาพเดิม เพราะว่าหนึ่งเชื้อไวรัสที่ระบาดนะครับ อาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยเลยถูกกดดันให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเชื้อไวรัสเดลต้านี้ตอนนี้ระบาดในสหรัฐค่อนข้างหนักมากนะครับอ่ะแต่ทีนี้ยังไงก็ตามเราดูเทคนิคดีกว่าเนาะทางเทคนิคนะครับ ก็คือวันนี้ผมมองว่าจุดนัยยะสำคัญคือถ้าราคา ให้แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถ้าขึ้นมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นี่ถือว่ากลับเข้ามาในกรอบเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ก็ยังมีโอกาสถือฝั่ง sell ได้อยู่นะครับผม ส่วนฝั่ง buy นะครับอ่าแนวรับนะ แนวรับผมจะให้วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม หากราคาไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องย่อระดับ buy ขึ้นไปแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ลงมาฝั่ง sell ที่เรายังถือสถานะกันอยู่นะอ่าเราก็สามารถถือรอได้เลยนะครับผม แสดงว่าโอกาสลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดทะลุลงไปแล้วแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม วันนี้อาจจะต้องเฝ้าติดตามตรงโซนที่ผมบอกนะ หากราคามันยังไม่เลือกข้างและยังวิ่งอยู่คุกคิกแถวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด สมมุติว่าเป็นวิ่ง consolidation เล็กๆ ท่านก็สามารถเทรดทำกำไรได้นะครับ โดยหาจุดเข้าจุดออกที่ทำกำไรระยะสั้นเอาก็ได้นะครับผม ยังไงฝั่ง sell เนี่ย ท่านอาจจะต้อง stop loss สูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นไป คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ได้ stop loss ส่วนฝั่ง buy นะครับ เราจะ stop loss ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ทุกกรณีนะครับผม อันนี้คือฝั่ง buy นะ ยังไงมุมมองในอนาคตก็มีโอกาสที่จะยังลงได้อยู่นะครับ ด้วยปัจจัยในพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง ส่วนทางด้านเทคนิคอาจจะต้องเทรดทำกำไรในแต่ละวันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามุมมองเทคนิคมันจะเปลี่ยนรายวันได้นะครับ ยังไงก็ลดความเสี่ยงทุกครั้งมี stop loss ด้วยนะครับผม
โอเคครับขอบคุณอ่าขอบพระคุณอาจารย์พี่หมีด้วยครับสวัสดีครับ